สวัสดีครับ LuckyM วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเปลี่ยนบรรยากาศในการฟาร์มอีกเช่นเคยนะครับ เหมือนในทุกๆ ครั้งเนาะยังไงฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM ด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆ จะได้ติดตามชมกัน วันนี้ที่ผมจะพาไปนะครับ ก็จะพาไปที่ Lighthalzen แต่เป็น map Lighthalzen Plain นะครับ ข้างบนนี้จะมี monster ทั้งหมด 3 ตัวก็คือตัวโปลิงแล้วก็ตัวพายุ แล้วก็ตัวมาติน ทั้งหมด 3 ตัว 3 ตัวนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ HP 300,000 Level 125 ตัวนี้อัตราการ drop เหลืออยู่ 90%วันนี้เราจะพามาดูอัตราการ drop ที่ 90%กัน ว่า map นี้พอจะเป็นไปได้ไหมในการฟาร์มนะครับ เผ่า Formless ขนาดเล็ก มาดูตัวพายุนะครับ HP 300,000 เลือด HP 300,000 Level 127 Formless ขนาดปานกลาง ตัวมาตินHP 303,000 Level 129 เผ่าบุตขนาดเล็ก เวลาเรามายิงเนี่ย ก็มันจะมี Formless 2 ตัว ใส่ไข่ปิโกะนะครับ ที่เพิ่มอัตราการยิง Formless เนี่ย1ใบก็ได้ แล้วก็ใส่ขนาดเล็กอีก 1 ใบก็ได้นะครับ ของที่จะ drop จะมีการ์ดแน่นอนนะครับ แล้วก็ Iron One ตัวโปลิงจะมีธาตุไฟให้ด้วย ส่วนพายุเนี่ยการ์ดจะมี Chemical Gas อันนี้ขายออกนะครับ 200 แต่ขายออกตลอดเวลา แล้วก็มีธาตุลมตัวมาตินบ้างจะเป็นการ์ด Chemical Gas นะครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วที่เรามาฟาร์มแบบนี้ เพราะว่าอะไรนะครับ ตัวการ์ดเนี่ยมันจะสามารถปลดการ์ดได้ด้วย เผื่อใครเนี่ยยังไม่เคยปลดการ์ดนะครับ บวก ATK หรือ MATK มีทั้ง 2 แบบเลย มาดู ATK ก่อนก็คือตัวมาตินตัวนี้จะถ้าเกิด drop การ์ดจะบวก ATK 3 ด้วยใครยังไม่ปลดสามารถมาปลดได้นะครับที่ map นี้ หรือถ้าเป็นวิก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะใช้ snipe ในการฟาร์ม ก็สามารถมาปลดการ์ดตัวพายุหมุนตัวนี้ได้นะครับ ปลด MATK 8 เลย ในส่วนโปลิงก็จะมีฝากได้ MATK เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือทั้ง 3 ตัวนี้ปลด MATK แล้วก็ ATK ได้ทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ ผมมีปลดไปแล้วแหละ แต่ว่าอีก 2 ตัวยังไม่ปลด ก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวจะไปยิงกันนะครับเผื่อจะ drop การ์ดมาปลดสมุดด้วยนะครับ ทางไปไม่ยากเลยนะครับ คือเรามาที่ Lighthalzen แล้วก็มาที่ warp บนตัวนี้ ก็คือถ้า warp มาปุ๊บเราขึ้นบนก็จะถึง map แล้วเดี๋ยวผม กินอาหารก่อนละกัน map นี้อาจจะห่างนิดนึงเหมือนเดิมนะครับที่ผมใช้อยู่ตลอดก็คือผมพยายามจะวิ่งให้เร็วที่สุดในการฟาร์มเพราะฉะนั้นก็จะกินเป็นอาหารวิ่งเร็ว แต่ถ้าเกิดใครนะครับ ยัง damage น้อยยิงไม่ตายก็กินอย่าลืมนะครับก็เป็น Original View Cookie ก็ได้เป็น 5 ดาวไปเลยบวก การยิงที่ไม่ใช่ MVP แล้วก็มินิเนี่ย 2.5% เหมาะในการฟาร์มมากๆ กินอาหารเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดู ผมเก็บ ตัว พวกธาตุแล้วนะครับมีเก็บธาตุ ไฟกับธาตุลมไว้เรียบร้อยเดี๋ยวจะดูกันว่าผมเนี่ยจะ drop มากี่อันนะครับ แล้วก็ผมก็มีเก็บตัวที่จะ drop ไปแล้วนะครับ Chemical Gas ตัวนี้เนาะ ไป ตัวเงินอยู่ที่ 7,730,000 โอเค ทางไปนะครับบอกที่อย่างที่บอกมา Lighthalzen แล้วก็ขึ้นไปด้านบนได้เลย เราก็จะมาที่ map Lighthalzen Plain กันเลยนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมพาไปดูสถานที่ก่อน มันจะมี monster ทั้งหมด3ตัวให้เราฟาร์มนะครับ ที่ผมไปเล็งๆไว้เนี่ยจะมีอยู่ประมาณสัก3ที่ก็คือซ้ายล่าง จะเป็นมาตินค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย เหมาะกับการยิง3ดอกของเรามากๆเห็นไหมครับ ตัวมาตินแล้วก็จะเจอพายุนะครับป่าปลายบ้าง จากซ้ายล่างแล้ว ผมก็ไปดูเป็นซ้ายบนแล้วก็ขวาบนอีก2ที่นะครับเดี๋ยวเราว่าไปดู พอดีเลย มาซ้ายบนดูจาก minimap นะครับก็ monster จะเยอะ เหมาะแก่การยิง3ดอกของเราเหมือนกันแต่ว่าข้างบนนี้จะเป็นตัวโปลิง โปลิงกับพายุ2ตัว เห็นไหมครับตัวนี้มันก็ พอได้นะจะมีมาตินนะครับเล็กๆน้อยๆอยู่ด้วย 3-4 ตัวนะครับ ไปดูด้านขวาบ้างเห็นไหมด้านขวาก็ monster จะเยอะเหมือนกันนะครับตรงแถบเนี้ย มี monster อยู่เนาะ พายุด้วยนะครับ แล้วก็พวกมาตินด้วยเพียบแถวนี้ คือจะผสมกันเลยทั้ง3ตัว ถ้าเกิดเราอยากฟาร์มแบบ ได้ทุกตัวก็เน้นเป็นที่ด้านขวามือนะครับ แล้วก็ออกซ้ายๆหน่อยก็จะเจอทุกตัวเลยแหละเนาะเดี๋ยวผมก็จะลองฟาร์มให้ดูด้วยนะครับ ก่อนอื่นเรามา set skill เหมือนเดิม อ้าวทำไม skill ผมค้างเดี๋ยวก่อนนะครับโอเคเมื่อกี้มันค้าง เอาใหม่ set skill ใหม่นะครับก็มี Wind Walk Two Side Exit Break แล้วก็ Meteor Fission เพื่อยิง3ดอกนะครับถ้าเกิดใคร damage ไม่พอจริงๆนะครับ ก็ใส่เป็นตัว Ultimate Star นี่ก็ได้นะครับแต่ว่ามันจะใช้ mana เยอะนิดนึงแต่เราก็สามารถใช้ฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ แล้วก็ไป ขี่หมาด้วย เพื่อความ เร็วในการยิงนะครับ map นี้เนี่ยผมจะใช้ไฟในการยิงเพราะว่ามันจะเป็นไร้ธาตุ1ตัว แล้วก็ธาตุดิน1ตัว อีกตัวหนึ่งจะเป็นธาตุลมเพราะฉะนั้นเราใช้ธาตุ ไฟดีที่สุด นะครับเพราะว่าสไนเนี่ยมันมี rune ที่บวก damage ตัวไฟ ให้เยอะอยู่แล้วอย่างน้อยสัก 8% ถึง 10% ได้นะครับทำให้เรายิงแรงขึ้นด้วย เดี๋ยวผมก็จะลองฟาร์มให้ดู Stamina นะครับเป็น0เดี๋ยวเราจะฟาร์มทั้งหมด240 Stamina กัน มาเช็คเงินอีกทีก่อน 7,730,000 นะครับแล้วเดี๋ยวได้เท่าไหร่เดี๋ยวผมสรุปให้ดูอีกทีหนึ่ง ไป เห็นไหม monster เยอะนะครับยิง3ดอก มีมาติน อ๋อ ลืมกดโซ่คูณ4นะครับเดี๋ยวกดโซ่คูณ4ด้วย ขวาบนนี่ก็ดีนะครับ เพราะว่าเห็นไหม เราเดินยิงใกล้ๆมากๆเลย monster เกิดหาเราตลอด เดี๋ยวผมลองไปฟาร์ม ตัวข้างล่างให้ดูมั่งดีกว่า แถวนี้ก็จะเป็นตัวมาติน อาจจะต้องรอ monster เกิดนิดหนึ่งนะครับ มันจะได้เข้า loop ของเรา อันนี้เห็นไหม เรายิงเงินเก็บไม่ทันนะครับเมื่อกี้ ผมก็ยังไม่เคยฟาร์มแบบนี้เหมือนกัน มาฟาร์มครั้งแรกนะครับ เดี๋ยวก็อาจจะต้องลองดูสถานที่ไปนะครับ ผมว่าเมื่อกี้ work กว่านะครับ ด้านขวาบนตรงนี้ เดี๋ยวเราลองไปดูด้านซ้ายมั่งก่อนดีกว่านะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะเลือกสถานที่ฟาร์มกันว่าเราจะฟาร์มกันตรงไหน ผมมาให้ดูด้วยนะครับ ว่าแบบไหนมันฟาร์มดีกว่า ตอนนี้เดี๋ยวรอ ยิง3ดอกออกก่อน monster เยอะมากนะครับ map นี้ monster เยอะจริงๆ ยิงมันลงมา <laughs> เฮ้ย ตรงนี้ก็ work นะ เพราะว่าตรงนี้เดินใกล้ๆเหมือนกันนะครับ ได้เหมือนกันเลย ได้เหมือนกัน อุ้ย map นี้ snipe ยิงเงินเก็บไม่ทันเลยอ่ะ เดี๋ยวเราไปด้านขวาๆดีกว่า อันนี้ โอ้โห ยิงมันมาก ผมว่าที่แรก work สุดแล้วนะครับ แถวๆเนี้ย monster เยอะแล้วก็กองกันเป็นกระจุกด้วย เดี๋ยวผมก็จะปล่อยฟาร์มไปเรื่อยๆ แล้วเดี๋ยว 240 Stamina เมื่อไหร่ เดี๋ยวผมเนี่ยจะมาสรุปให้เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเค
ไปคนเดียวไม่ได้เลย save ไว้สองคนนะเหงาเลยนะ ไม่น่าจะได้นะ
ไอ้แก๊งที่มาเนี่ย
ได้ไหมพี่แหม่ม
ผมไปฟาร์มมาเรียบร้อยนะครับ 240 Stamina เงินสดที่ได้มาในวันนี้อยู่ประมาณสัก 2,850,000 เราได้การ์ดมา 4 ใบนะครับ วันนี้โชคดีได้การ์ดมาด้วย ธาตุลม 72 อัน แล้วก็ธาตุไฟ 200 อัน แล้วก็มี Iron One เนี่ย 3,700 กว่าอัน Chemical Card อีก 7,800 กว่าอันนะครับ ไอตัว Chemical Card เนี่ยขายออกตลอดนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยว่ามันออกจริงหรือเปล่า ไปดูที่ Exchange นะครับ นี่ผมมีตั้งขายอยู่ตลอดนะครับ จะเห็นว่าเห็นไหม ขายออกอยู่ตลอดนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ย มีตั้งขายแล้วก็ขายออกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสามารถเอาไปขายได้เลย เนาะ โอเค เดี๋ยวผมมาสรุปให้ดูว่าวันนี้ได้อะไรมาเท่าไหร่ เงินสดนะครับ 2,850,000 ไอตัวหินธาตุเนี่ยผมนับแต่ธาตุไฟก็พอละกันนะครับ ธาตุไฟ 200 ชิ้นอยู่ที่ราวๆสัก 600,000 ในส่วนของตัว Chemical Card แล้วก็ Iron One เนี่ยรวมกันแล้วมันอย่างละ 200 รวมกัน 11,536 ชิ้น อยู่ราวๆสัก 2,300,000 นะครับ รวมฟาร์ม 240 Stamina ในวันนี้อยู่ 5,750,000 ก็ถือว่าเยอะนะครับ เพราะว่าไอตัวธาตุไฟเราก็ขายได้ Chemical Card เนี่ยเราก็เอามาขายได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดนับแค่เงินสดอย่างเดียวก็อาจจะกลางๆนะครับ เพราะว่าที่เราพาไปฟาร์มแต่ละที่เนี่ยเยอะสุดตัวเงินสดเนี่ยมันอยู่ราวๆสัก 3 ล้าน 5 ถึง3 ล้าน 7 ก็มีนะครับ คลิปล่าสุดที่เราลงไป แต่ว่าตัวนี้มันอยู่ราวๆ2 ล้าน 8 เอง เนื่องด้วยตัวการฟาร์มเนี่ย อัตราการ drop ของ map เนี้ยนะครับมันเหลือแค่ 90% ถ้าเกิดใครเลเวลที่ ยังไม่ถึง 160 นะครับ อยู่ราวๆสัก 150 อย่างเงี้ย ไปฟาร์มที่เนี่ยก็อาจจะได้มากกว่านี้อีก แล้วก็ขยะหรือว่าธาตุไฟเนี่ยมากกว่านี้อีกแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเกิดเราเลเวลสัก 150 เหมาะเลยกับการฟาร์มที่ map นี้ นะครับ ที่ผมพาไปดูการฟาร์มเนี่ยทั้งหมด 3 ที่ก็คือข้างล่างนะครับ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายเนี่ย ที่ผมเลือกฟาร์มนะครับก็คือตัวด้านขวาเพราะว่า monster เนี่ยมันเกิดตลอดแล้วก็มันสามารถที่จะยิง 3 ดอกได้ด้วยนะครับ ใครจะไปฟาร์มให้ไปฟาร์มด้านขวาบนที่ผมพาไปเมื่อก่อนหน้านี้นะครับ ที่ ก่อนคลิปนะครับที่พาไปดูเนาะก็สามารถไปฟาร์มตรงนั้นได้เลย เยอะที่สุดดีที่สุดนะครับ เดินไม่ไกลด้วย เดินซ้ายเดินขวานิดๆหน่อยๆก็ monster ก็เกิดแล้วนะครับ สามารถไปฟาร์มได้ วันนี้ก็ถือว่าเป็นไกด์นะครับ แล้วก็เปลี่ยนบรรยากาศในการฟาร์มด้วยเผื่อใครอยากไปฟาร์มที่ใหม่ๆ ก็สามารถเลือกที่เนี่ยเป็นหนึ่งในการฟาร์มได้เหมือนกันนะครับ เพราะรวมแล้วเนี่ยก็ถือว่าอยู่ในระดับที่ดีเลยในการฟาร์ม ถ้าเกิดใครนะครับอยากให้ไปฟาร์มที่ไหนบอกได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะพาไปฟาร์มให้ดูว่ามันได้มากน้อยขนาดไหนเนาะนะครับ อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่อง LuckyM ด้วย กดกระดิ่งแจ้งเตือนเผื่อมีคลิปใหม่ๆนะครับ จะได้ไม่พลาดในการติดตามชมกัน วันนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีครับ